เราจะยังเปิดเครื่องไม่ได้ เราต้องพลิกด้านล่างขึ้นมาก่อน ซึ่งด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของฝาเปิดและปิดในการเปลี่ยนไส้กรองของตัวเครื่องฟอกนะครับ รีวิวแกะกล่องเครื่องฟอกอากาศ Philips แปดร้อย ไอ Series รุ่น AC ศูนย์แปดห้าศูนย์ ทับ สองหนึ่ง เครื่องฟอกอากาศในห้องได้สูงสุด สี่สิบเก้า ตารางเมตร และสามารถควบคุมผ่านแอป Air Plus ได้ สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวแล้วก็แกะกล่องเครื่องฟอกอากาศ แปดร้อย ไอ Series รุ่น AC ศูนย์แปดห้าศูนย์ ทับ สองหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แกะกล่องกันก่อนเลยนะครับ ว่าในกล่องนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ โอเค แกะกล่องมาก็จะเจอตัวเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ ซึ่งปลั๊กไฟกับเครื่องฟอกอากาศเขาก็จะให้มาเป็นสีขาวเหมือนกันเป็นปลั๊กหัวกลมสองขา ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องฟอกอากาศกันบ้างนะครับ ผมด้านหน้าก็จะสกรีนคำว่า Philips แล้วก็พลิกมาดูด้านหลังก็จะมีช่องเชื่อมต่อต่างๆมากมายเลย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันในทีละจุดนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเราจะยังเปิดเครื่องไม่ได้ เราต้องพลิกด้านล่างขึ้นมาก่อน ซึ่งด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของฝาเปิดและปิดในการเปลี่ยนไส้กรองของตัวเครื่องฟอกนะครับ จะมีคำว่า Open แล้วก็ Close บอกอยู่ เดี๋ยวเรามาแกะไส้กรองออกมากันก่อน สังเกตว่าไส้กรองเนี่ยเขาจะห่อถุงมานะครับผมแบบดีเลย ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีจำหน่ายแยกด้วยสำหรับไส้กรองที่ถึงอายุการใช้งานที่จะต้องเปลี่ยน หน้าตาไส้กรองก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะไส้กรองออกจากถุงกันดีกว่า หลังจากที่แกะไส้กรองออกมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราเอาไส้กรองไปใส่ในเครื่องฟอกกันเลย วิธีใส่ไส้กรองก็ง่ายๆครับ เอาออกยังไงก็ใส่กลับเข้าไปอย่างนั้น หลังจากที่เราใส่ไส้กรองเข้าไปในเครื่องฟอกแล้วนะครับผมเราก็ปิดฝากลับเข้าไปให้เหมือนเดิม สังเกตว่าเขาจะมีช่องแล้วก็สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าอ่าเราปิดสนิทแล้วก็จะเป็นขีดตรงนี้ให้มันชนเหมือนกัน ทีนี้พอมั่นใจว่าปิดฝาเปลี่ยนไส้กรองแน่นเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมใช้งานเครื่องฟอกแล้วมาดูกันที่การใช้งานผ่านตัวเครื่องนะครับ อันดับแรกก็เสียบปลั๊กเข้าไปก่อน แล้วตรงช่องที่เสียบปลั๊กเนี่ยเขาก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด พอเรากดไปปุ๊บมันก็จะดังตี๊ดแล้วจะสังเกตว่าพอเครื่องติดแล้วเนี่ยจะมีไฟบอกสถานะอยู่ด้านบนนะครับ เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเอง ซึ่งสีตัวนี้นะครับผมจะบ่งบอกถึง สภาพอากาศภายในห้อง โดยหลังจากที่เรากดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ด้านบนก็จะแสดงไฟสถานะเป็นสีต่างๆ ค่าเริ่มต้นของเขาก็จะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งสีน้ำเงินก็จะหมายถึงสภาพอากาศที่ปกติหรือมีฝุ่นน้อยนั่นเอง แล้วพอมีฝุ่นนะครับผมวงแหวนสีเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปตามสภาพอากาศนั่นเอง เพื่อบ่งบอกถึงว่าณตอนนั้นในห้องของเรามีสภาพอากาศเป็นแบบไหน และโหมดของเครื่องฟอกอากาศนะครับผมก็จะมีให้เราเลือกการทำงานทั้งหมดสามโหมด นั่นก็คือโหมด auto โหมดเทอร์โบ แล้วก็โหมด Sleep เวลาเปลี่ยนโหมดก็ง่ายครับเพียงแค่กดไปบนจุดสามจุดที่อยู่ตรงกลางของวงแหวนโหมดก็จะเปลี่ยนไปแล้ว และบริเวณตรงวงแหวนที่บอกสถานะของอากาศนะครับผมก็จะมีไฟที่แสดงสถานะของแผ่นกรองด้วยโดยจะแจ้งให้เราทราบถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแผ่นกรองไฟก็จะขึ้นสถานะให้เราเปลี่ยนแผ่นกรองนะครับในส่วนของด้านหลังตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีเซ็นเซอร์โดยเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่เอาไว้วัดระดับค่าของฝุ่นในห้องของเรานั่นเองซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ให้เราแกะฝาออกมาแล้วก็เอา cotton bud เช็ดทำความสะอาดตามรูปนะครับทุกๆสองเดือนอันนี้ทางผมยังใช้ไม่ถึงสองเดือนนะครับผมก็เลยยังไม่ได้เช็ดให้ดูนะแต่ว่าเขาจะมีรูปที่แปะเอาไว้ว่าเช็ดยังไงนะครับตรงบริเวณฝานะต่อมาก็จะเป็นการใช้งานผ่านแอป Philips Air Plus นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะครับการใช้งานผ่านแอปก็ง่ายๆครับเพียงแค่เข้ามาแล้วก็กดปุ่มบวกบริเวณคำว่าอุปกรณ์ของฉันนะครับกดเข้าไปแต่ว่าต้องให้แน่ใจนะครับผมว่าตัวเครื่องฟอกแล้วก็มือถือของเราต่อ Wi-Fi ในวงแลนเดียวกันในครั้งแรกแล้วตัวอุปกรณ์ก็จะค้นหาเครื่องฟอกของเราแล้วก็จะมีให้เราทำตามขั้นตอนในแอปที่ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ทำตามง่ายๆเลยหลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับเราก็สามารถมาควบคุมเครื่องฟอกอากาศของเราเนี่ยผ่านปุ่มด้านล่างได้สามารถปรับโหมดได้นะครับเป็นโหมด auto เป็นโหมดเทอร์โบหรือว่าเป็นโหมดการนอนหลับอันนี้สามารถเลือกผ่านแอปได้เลยแล้วก็สามารถปิดเปิดเครื่องฟอกผ่านปุ่มเปิดปิดบริเวณข้างๆปุ่มเลือกโหมดได้อันนี้จะดีมากๆเลยในกรณีที่เราไปทำงานข้างนอกมาหรือว่าไปทำธุระข้างนอกแล้วอยากจะสั่งการให้เครื่องฟอกอากาศเปิดก่อนที่เราจะกลับถึงบ้านหรือกลับถึงห้องนะครับก็สามารถเปิดทิ้งไว้ก่อนได้มาถึงคุณสมบัติหลักของเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องฟอกตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือประสิทธิภาพสูงเหมาะกับห้องที่มีขนาดไม่เกินสี่สิบเก้าตารางเมตรนะครับสามารถกรองอนุภาพขนาดเล็ก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ไมครอนได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถขจัดไวรัสและฝุ่นละอองตามอากาศได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ยังมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะสำหรับการกรองอากาศให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยโหมด Sleep เนี่ยไฟสถานะจะลดความสว่างลงทำให้ไม่ยางตาเราเวลานอนหลับอันนี้เรียกได้ว่าเพื่อนๆที่มีห้องขนาดไม่เกิน สี่สิบเก้า ตารางเมตรสามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้เหมาะมากๆและที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยแบรนด์ Philips เนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของความคงทนแล้วก็ประสิทธิภาพอยู่แล้วใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ใครที่ซื้อไปแล้วใช้งานเป็นยังไงบ้างหรือว่าอยากจะแชร์รุ่นอื่นที่ราคาใกล้ๆกันก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวหรือว่าการแนะนำสินค้าอื่นๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ